สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับพี่อิ๋วและช่อง MYCUP Channel นะคะ วันนี้มีเมนูเครื่องดื่มมาแนะนำเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ วันนี้พี่อิ๋วจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูน้ำผึ้งมะนาวปั่นนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่มีประโยชน์มากๆต่อร่างกายนะคะ และสูตรนี้ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ ดังนั้นผู้ป่วยเบาหวานก็สามารถทานได้แบบไม่รู้สึกผิดและทานได้อย่างสดชื่นสบายใจเลยค่ะ ก่อนจะไปชมวิธีการทำนะคะ พี่อิ๋วฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปและไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆของช่อง MYCUP Channel ค่ะ ส่วนผสมนะคะจะมีน้ำผึ้ง หกสิบมิลลิลิตร น้ำมะนาว สี่สิบมิลลิลิตร น้ำเปล่า สี่สิบห้ามิลลิลิตร เพื่อนๆจะใช้เป็นน้ำอุ่นก็ได้นะคะ แล้วก็เกลือปลายช้อนชาค่ะ และน้ำแข็งพูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเติมน้ำผึ้งลงแก้วค่ะ หกสิบมิลลิลิตร นะคะ สำหรับน้ำผึ้งนะคะ เขาเป็นความหวานตามธรรมชาตินะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถทานได้อย่างสบายใจเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมะนาวค่ะ สี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ และน้ำเปล่านะคะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร ใช้เป็นน้ำอุ่นๆก็ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาก็จะช่วยให้ละลายน้ำผึ้งกับมะนาวนะคะ เพราะว่าน้ำผึ้งเขาจะมีความเหนียวนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใส่เกลือไปปลายช้อนชาค่ะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปปั่นกันเลยค่ะ การปั่นนะคะก็ใส่น้ำแข็งมาพูนแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เทลงโถปั่นไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งมะนาวที่เราผสมไว้เมื่อสักครู่นะคะ ตามลงไปเลยค่ะ แล้วเราก็กดปั่นได้เลยค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนน้ำแข็งกับน้ำผึ้งมะนาวเขาละเอียดเนียนเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเนียนละเอียดมากๆนะคะ เรามาเทใส่แก้วเลยค่ะ เนื้อน้ำผึ้งมะนาวปั่นของเรานะคะ ละมุนมากๆเลยค่ะ สำหรับประโยชน์ของน้ำผึ้งมะนาวนะคะ มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ รักษาอาการหวัดบรรเทาอาการเจ็บคอ รักษาสมดุลของร่างกายนะคะ ช่วยให้ร่างกายสดชื่นกระชุ่มกระชวยนะคะ สามารถทานได้ทั้งแบบอุ่นๆหรือแบบเย็นก็ได้ค่ะ มีประโยชน์ทั้งสองแบบเลยนะคะ พี่อิ๋วตกแต่งน้ำผึ้งมะนาวปั่นด้วยมะนาวหั่นแว่นนะคะ แล้วก็ราดด้วยน้ำผึ้งลงด้านบนอีกนิดหน่อยค่ะ นี่น่าทานมากๆเลยนะคะ เครื่องดื่มที่น่าทานและมีประโยชน์ด้วยนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูน้ำผึ้งมะนาวปั่นนะคะ สำหรับผู้ป่วยเบาหวานก็สามารถทานได้นะคะ เพื่อนๆ ทานได้อย่างสบายใจเลยค่ะ เมนูนี้ ไม่มีโทษนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะ และท้ายคลิปนี้นะคะ พี่อิ๋วก็จะคำนวณต้นทุนมาไว้ให้เพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่จะทำขายก็จะได้คิดต้นทุนได้สะดวกขึ้นค่ะ พี่อิ๋วก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางนะคะ ในการสร้างอาชีพ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปปรับใช้ดูนะคะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ พี่อิ๋วก็มาแบ่งปันเป็นแนวทางค่ะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้ดูนะคะ และพี่อิ๋วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม YouTube ช่อง MYCUP Channel และเพจแชร์สูตรเครื่องดื่มสร้างอาชีพด้วยนะคะ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิป และไม่พลาดสูตรเครื่องดื่มใหม่ๆของช่อง MYCUP Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ